เดี๋ยวตักกับข้าวเป็นสองชุดข้าวมีสอง
อันนี้ครบแล้วเอาครับ โอ้วันนี้ชุดคุณเมี่ยงสวยจังเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นกาสลองหรือว่าซองปีบครับ
โอ้ย คุณสวัสดิ์ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืมแต่ชุดสวยจริงๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมเอานี่ไปให้ก่อนนะ
ค่ะ
เอามาด้วยกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับเอาจานมาก่อนนะครับเดี๋ยวกับข้าวมานะครับ
ทานข้าวนะคะ
แจกจานเลยนะครับ
ค่ะทานข้าวกันนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ วันนี้เหมาะสมกันจริงๆนะคะ ใจดีอีกด้วย
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ไม่
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาข้าวให้นะครับ
ค่ะ
ผมเอาข้าวไปเสิร์ฟก่อนนะ
ค่ะ
อืม
ทำอะไรเรโกะ
ฉันสัมผัสได้ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อะไรหรอ
พลังออร่า สีชมพู ลอยฟุ้งออกมาจากหน้า แล้วก็เซลล์ต่างๆในผิว อะ ยังไงอะฮะเจ๊กับ อืมอืม อืมอืมยังไง อุ้ย
อุ้ยก็ไม่ยังไงหรอกก็ ปรึกษาเรื่องลงทุนกันแล้วว่างๆก็ชวนกันมาทำบุญน่ะ ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละเรโกะ
อื มปากแข็งจริงจังจังเลยนะเจ๊คนนี้ ไม่คุยด้วยแล้ว พี่หวัดค่ะอันนี้ค่ะจ้า
ลงโต๊ะนี้ได้เลยครับลงโต๊ะนี้ได้เลย โต๊ะนี้ไม่มีกับข้าวเลยครับ
กับข้าวเลยค่ะ
อุ้ยขอขอโทษครับ พอดีโต๊ะนั้นยังไม่มีกับข้าวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตักไปให้ก่อนนะครับ
ค่ะ โอ้ย โอ้ย
โอเคครับ
เจ๊ เจ๊รู้ไหมวันก่อนเนี่ยนะน้องฝันแหละ
ติดมานิดหน่อยนะครับไว้ซื้อของใช้นะ
นี่ เอ้า ฟังน้องอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
<laughs> คือน้องจะเล่าว่าน้องฝันน้องฝันเห็นถุงเงินน่ะลอยมา
อ๋อ อ๋อ
โชคดีนะครับ ขอบคุณครับครับเผื่ออยากจะทานอะไรนะครับ
พี่ก็ว่าจะลงทุนกับคุณสวัสดิ์เพิ่มอีกสักหน่อยนะ
อืม
เผื่อจะได้ผลตอบแทนเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นน่ะ
อือฮึ
คุณสวัสดิ์ก็ดีดี อธิบายอย่างละเอียดเลย เขาบอกว่า ถ้าลงทุนเพิ่มอีกสักสามล้านอ่ะ ก็จะคืนทุนเร็วมากเลยนะ
สามล้าน มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอเจ๊ เจ๊เพิ่งลงไปเองไม่ใช่เหรอ เรื่องอย่างนี้มันต้องค่อยๆนะ ถึงดวงจะสมพงษ์กันน่ะ แต่อาจจะแพ้ดวงเมือง ดวงเศรษฐกิจโลกก็ได้นะ แล้วน้องก็เพิ่งเปิดไพ่มา ราศีเจ๊ช่วงนี้ก็ยากอยู่นะ
หรอ
เจ๊ เจ๊ลองไปคุยกับพี่สวัสดิ์ดูใหม่ไหม ลองลงสักแค่หนึ่งล้านพอ จะได้ไม่เจ็บหนัก
สำหรับการลงทุนระยะยาวเพื่ออนาคตของคุณเมี่ยง ซึ่งก็เปรียบเหมือนอนาคตของผมด้วย <laughs> ผมขอแนะนำให้คุณเมี่ยงนำเงินไปลงทุนในกองทุนตราสารหุ้นต่างประเทศนะครับ เพราะว่า ได้ผลตอบแทนที่สูง และก็มีเสถียรภาพที่มากกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเมี่ยงลงทุนตามจำนวนเงินที่ผมแนะนำนะครับ จะได้เงินปันผลระยะยาวแน่นอนครับ ผมว่าจะแบ่งเงินก้อนนี้ไปลงทุนหลายๆทางคุณเมี่ยงว่าดีไหมครับ
มีแต่คำศัพท์ยากๆทั้งนั้นเลยค่ะ เมี่ยงยกหน้าที่ตัดสินใจให้คุณสวัสดิ์แล้วกันค่ะ
ได้ครับ
แต่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ฉะนั้นเจเมี่ยงควรศึกษาทุกกองทุนให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะครับ อย่างน้อยเจเมี่ยงควรจะศึกษาข้อมูลทุกอย่างผ่านสายตาตัวเอง และใช้วิจารณญาณตัวเองในการตัดสินใจลงทุนสักครั้งครับ ก่อนการตัดสินใจลงทุน
ก็ไอ้เรื่องยากๆพวกนี้ เจ๊ก็ได้คุณสวัสดิ์มาช่วยดูให้ไงน้องซัน ลำพังพี่คนเดียวจะไปเข้าใจหมดนี่ได้ยังไงอะ โชคดีนะ ที่มีมืออาชีพอยู่ข้างๆตัว
คุณซันไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ผมจะใช้ความรักที่ผมมีต่อคุณเมี่ยง ดูแลความมั่นคง และชีวิตจิตใจของคุณเมี่ยง อย่างดีที่สุดครับ
แต่ความรักไม่ใช่หลักประกันของการลงทุนนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องของผม
มีใครติดต่อต่อได้บ้างไหมคะ
ดูสบายแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่วิภา ดอทมี
What are we waiting for?
Baby, let it fly, baby. Free your mind and feel the void inside.